ครับวันนี้ถือโอกาสมาชี้แจงเรื่องขององุ่นไปด้วยเลยนะครับ ก็เอารถมา เก็บหญ้าเล็มหญ้านะครับรถตัดหญ้าที่ เตรียมจะทำสีส่งลูกค้าเนี่ยก็ทยอยเอาออกมาเทส ทีละคันทีละคันนะครับ วันนี้ก็มาเก็บหญ้าในแปลงองุ่นนะแปลงนี้เป็นรูทเพอร์เลตนะครับ เป็นรูทเพอร์เลต ก็ คือมันเกิดโรคนะครับ แล้วก็ตัดใบทิ้งแล้วก็เลี้ยงกิ่งใหม่ มันเป็นอย่างเงี้ยครับองุ่นเนื่องจากปลูกกลางแจ้ง มันก็จะเป็นโรคหน่อย ถ้าไม่ใช้ยาหนักๆมันเอาไม่อยู่ แต่อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ยาเท่าไหร่นี้พอมันเอาไม่อยู่ก็ ตัดกิ่งทิ้งแล้วก็ เลี้ยงกิ่งใหม่ก็เป็นธรรมดา มันไม่มีตายครับองุ่น แล้วก็แปลงใหญ่ก็เหมือนกัน มันราสนิมราอ่าแอนแทรคโนส เข้าแล้วก็ก็เลยตัดแต่งกิ่งออก แล้วก็กำลังเลี้ยงยอดใหม่อยู่ครับ เรามีต้นอยู่ มีต้นตอมันก็เลี้ยงมัน ใช้เวลาเลี้ยงอีกไม่นานเท่าไหร่ อ่าก็มาชี้แจงประเด็นนะครับ ที่หลายท่านสงสัยว่า ผมเลิกปลูกองุ่นหรือเปล่าทำไมไม่ใส่ใจไม่ทำองุ่นแล้ว คือมันอย่างนี้นะครับ ในการทำเกษตรนะฮะแล้วก็ถือโอกาสแนะนำหลาย ๆ ท่านด้วยนะครับ ที่ อ่าคิดว่าจะออกมาทำเกษตรนะครับทำเกษตรแล้วก็ไม่ว่าท่านจะไปเสพสื่อจากตรงไหนมานะครับ ด้วยความอ่าโฆษณาชวนเชื่อนะครับ ให้ มองแต่ความสวยงาม วาดฝันไว้ว่า เออ อ่ารวมเงินกองทุนที่จากการทำงานนะหลายคนผมเนื่องจากผมเนี่ย ในเฟซเนี่ยผมมีเพื่อนแอดเข้ามาเยอะมาก ผมก็รับบ้างไม่รับบ้าง ผมก็คัดคนนะครับ ดูถ้าเป็นแนวทางเกษตรก็จะรับอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็เห็นเห็น เห็นอยู่ตลอดเลยเพื่อนๆในเฟซ อาจไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ยก็หลายท่าน ที่ทำงานทำงานมาเป็นหลายปีสิบปียี่สิบปี ก็สะสมเงินกองทุนได้จำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกมาทำเกษตรกันนะครับ แล้วก็มุ่งทำเกษตรอย่างเดียวเลยไม่ได้แบบ มีแผนสำรองหารายได้เสริมทางอื่นเลยนะครับ ก็ ผมเห็นเจ็บตัวแล้วก็ ล้มเหลวไปเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะมาให้คำแนะนำตรงนี้จากประสบการณ์จริงส่วนตัวนะครับ คือการทำเกษตรนะฮะที่ตอนนี้อาอาจจะไม่ค่อยเห็นให้ผมลงองุ่น ไม่ใช่ว่าผมทิ้งไปนะ มันไม่ได้ทิ้งอะไรไปทั้งนั้นนะครับผมผมทำอะไรจริงจังหมดทุกอย่างครับ แต่ด้วยหน้าที่ในชีวิตเนี่ยมันมีหลายหน้าที่นะครับ เราจะต้องทำงานอย่างอื่นด้วย เพื่อที่จะหาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เป็นทุนในการทำเกษตรตอนนี้แหละ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าไปมุ่งทำแต่เกษตรอย่างเดียวไม่สนใจทำอย่างอื่นเลยเนี่ยมันก็ผมคงไม่รอดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ บอกตรงๆเลยนะครับ ถ้าผมคิดว่าจะหาตังค์จากการทำเกษตรอย่างเดียวเลย ไอ้ที่เพื่อนๆไปเสพข่าวว่าหนึ่งไร่รับเดือนละหนึ่งแสนทำอะไรบ้างอ่ะต้องต้องถามดูก่อน แล้วคนที่เป็นวิทยากรแล้วก็ให้ความรู้คนนั้นคนนี้บอกว่าทำเกษตรสบายใจอย่างง้นอย่างนี้ให้ข้อคิดแง่คิดอะไรหลายอย่างคุณปลูกอะไรบ้างเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ผมจะบอกเพื่อนๆจริงๆเลยว่าชีวิตคุณ ยังต้องใช้เงินเหมือนเดิมครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าคุณจะอยู่ในชนบทยังไงคุณก็ต้องใช้ไม่มากก็น้อยคุณต้องใช้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะไม่ได้ใช้ตังค์ใช้อะไรเดี๋ยวต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นยิ่งใครมีลูกมีอะไรนะครับหลายคนเอาเงินที่สะสมในการทำงานมาทั้งชีวิตมาลงทุนทำแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จแล้วก็ไม่มีอย่างอื่นรองรับสำหรับเลี้ยงชีพยังชีพนะครับเมื่อมันเป็นอย่างนั้นผมก็จำเป็นจะต้องมีหน้าที่ทำอย่างอื่นด้วยนะครับก็ทำงานพวกนี้ทำงานช่างทำรถตัดหญ้าขายเพื่อหารายได้ต่างๆมา หมุนเวียนใช้จ่ายในชีวิตประจำวันมาเป็นทุนทรัพย์ในการทำสวนทำอะไรนี่แหละถามว่าได้ทิ้งองุ่นไปไหมก็ไม่ได้ทิ้งเพราะว่าที่ผมไม่ได้ลงคลิปไปเพราะว่าผมไล่ลงเนื้อหาทุกอย่างที่ผมได้ประสบการณ์มาจากการปลูกผมไล่ลงไปจนหมดแล้วนะครับหลายท่านดูบางคลิปแล้วก็ไม่ได้ไปไล่ดูคลิปอื่นๆก็คิดว่ามันมีเรื่องนี้ไหมมีเรื่องนั้นไหมซึ่งผมไปอ่านคอมเมนต์ดูแล้วผมก็ มั่นใจว่าไอ้ที่ท่านถามมาเนี่ยผมได้ลงไปหมดแล้วแล้วก็ได้แบบถ่ายทอดไปหมดแล้วแล้วกันนะฮะที่ผมเจอมาปัญหาต่างๆวิธีแก้ไขวิธีรักษานู่นนี่นั่นจากประสบการณ์จริงของผมนะครับผมก็ได้ลงไปหมดแล้วผมก็ได้มองว่ามันมันยังไม่มีเนื้อหาใหม่ที่ที่ต้องอัปเดตอะไรแล้วก็องุ่นผมอยู่ในช่วงที่เลี้ยงกิ่งใหม่เนื่องจากมันเจอโรคอย่างหนักแล้วมันมันมันเอาไม่อยู่เพราะว่าช่วงนั้นก็มีภารกิจงานอย่างอื่นที่ต้องทำด้วยก็คืองานช่างงานอะไรเนี่ยที่ต้องทำเพราะว่ามันเป็นรายได้หลักเลยที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นทิ้งตรงนี้ไปไม่ได้ส่วนสวนเนี่ยก็ยังทำอยู่ดีแล้วยิ่งตอนนี้ปุ๋ยอะไรก็แพงหมดเลยนะครับมันมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะให้มางมอยู่แต่กับสวนแล้วไม่ทำหารายได้อย่างอื่นงั้นอย่างนั้นจะเอาเงินที่ไหนมาใช้กินกินใช้ในชีวิตประจำวันดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวนะอันนี้ผมก็ต้องชี้แจงว่า มันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ทิ้งไปไหนคนอย่างผมทำอะไรทำจริงแล้วก็ไม่ไม่ไม่ทิ้งอะไรแน่นอนนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วไม่เห็นคลิปองุ่นสงสัยว่าทำไมผมไม่ลงเดี๋ยวพอมีเนื้อหาใหม่ๆเดี๋ยวผมก็ลงแน่นอนครับองุ่นยังไงมันต้องสำเร็จแน่นอนไม่ได้ทิ้งไปไหนก็ยังปลูกอยู่เหมือนเดิมอย่างแปลงนี้นะฮะก็วันนี้ก็มาตัดหญ้าเอารถตัดหญ้ามาทดสอบไอ้รถตัดหญ้าที่ทำมาเนี่ยก็เพื่อมาใช้ในงานตัวเองนี่แหละเป็นหลักก่อนที่จะทำขายให้คนอื่นนะครับเพราะแปลงองุ่นมันจำเป็นจะต้องใช้รถตัดหญ้าที่มีความคล่องตัวอย่างนี้เข้าพื้นที่แคบได้ง่ายวงเลี้ยวมันแคบอย่างเงี้ยทุกอย่างที่ทำมาก็เพื่อใช้ในงานตัวเองก่อนนี่แหละครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวทำอันโน้นเดี๋ยวทิ้งอันนี้ไปแล้วไปทำแล้วไม่สนใจไม่ใช่ก็ทำทุกอย่างตรงไหนที่มันจะมีรายได้มาต้องดิ้นรนทำหมดทุกอย่างนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานประจำเราต้องหาเงินด้วยตัวเองเนี่ยก็ต้องมองหลายๆทางจะลงทุนทางเดียวไม่ได้แทงม้าตัวเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นจะต้องเอาทุกอย่างที่มันจะมีรายได้เพราะมันไม่แน่ไม่นอนยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับเอาชีวิตรอดได้นี่ก็บุญแล้วนะฮะก็มาชี้แจงตรงนี้ว่าผมไม่ได้ทิ้งแปลงองุ่นไปไหนก็ยังปลูกนะมันก็ยังอยู่เรากำลังเลี้ยงกิ่งให้มันขึ้นมาใหม่ซึ่งลำต้นมันเนี่ยโตมากแล้วเลี้ยงกิ่งรอบนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คงจะเอาลูกอย่างแบบเต็มตัวสักทีแต่องุ่นเนี่ยมันก็ออกลูกมาเรื่อยๆนะครับไก่กินบ้างคนกินบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้ไปไหน นะครับ ก็มาชี้แจงให้เพื่อน รับทราบกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามันมีเนื้อหามีอะไรใหม่ๆ ที่ควรจะถ่ายทอดให้เพื่อนได้รับรู้ ผมก็จะทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนได้ชมกันต่อไปนะครับ เนื่องจากผมก็ไม่ใช่มืออาชีพนะ เป็นการลองผิดลองถูกแล้วก็มาถ่ายทอดแค่นั้นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังอยู่ด้วยกันกับ Mass DIY ไม่ทิ้งไปไหนส่วนใครที่ รอไม่ไหวก็ไม่เป็นไรครับ ช่อง สายองุ่นสายเกษตรก็มีเยอะแยะนะครับ ผมอาจจะทำได้ไม่ถูกใจท่านท่านก็สิทธิ์ของท่านนะครับ ก็ลองเลือกรับชมเนื้อหาอื่นต่อไปก็ได้ครับนะเนี่ยครับอย่างที่บอกการทำเกษตรคนที่ยิ่งเป็นมือใหม่ออกจากงานมาทำเกษตร อย่าได้คิดจะแทงม้าตัวเดียว คือหวังที่จะอาอยู่สุขสบายมีรายได้จากเกษตรอย่างเดียวเป็นไปได้ยากมากสำหรับมือใหม่ ก็ฝากไว้ให้คิดเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านที่ออกจากงานมาทำเกษตรเนี่ยท่านย่อมมี skill ทักษะความสามารถที่ท่านทำมาเป็นเวลายาวนานเกี่ยวกับงานของท่านก็ลองมาต่อยอดเป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ ในการทำควบคู่กับการทำเกษตร อย่าแทงม้าตัวเดียวอย่างที่ผมบอก ผมเห็นในเฟซผมเนี่ยช่วงนี้เต็มไปด้วยความหดหู่ท้อใจของเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ที่ล้มเหลวเกี่ยวกับการทำเกษตร ไม่อยากให้คนที่ติดตาม Mass DIY ต้องประสบชะตากรรมเช่นนั้นนะครับ เอามาถ่ายทอดให้รับฟังกันนะครับ ว่าทำไมผมถึงช่วงนี้หายไปจากการทำองุ่นไม่มีเนื้อหาใหม่นะครับ แต่ยังทำอยู่เหมือนเดิม คลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ